กระบะหลักหมื่นต้นต้นกลางกลางเข้าสวนเข้าไร่ ใครหาไว้ทำมาหากินก็ตามเข้าไปดูรายละเอียดในคลิปได้เลยครับ
ไม่โอนเงินทุกกรณีก่อนที่จะเห็นรถและเอกสารตัวจริงกันนะคะ ช่องนี้เป็นห่วงทุกคนค่ะ
มาดูกระบะ Isuzu TFR รถปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ครับ เครื่องยนต์ดีเซล แปดสิบเจ็ด แรงม้า เกียร์ธรรมดา เครื่องติดใช้งานปกติ ช่วงล่างดี คัสซีดี แห้งๆ สีไม่สวยครับ เจ้าของระบุไว้ อันนี้ก็ต้องไปดูตัวจริงกันอีกทีหนึ่งนะครับ ว่าคุ้มค่ากับราคาหรือเปล่า ภายในโอเค พวงมาลัยธรรมดา แอร์เย็น มีแม็กไลเนอร์ มีคอกสแตนเลสพร้อมใช้งาน คอกสแตนเลสลงเล่มหรือยังก็ลองตรวจสอบดูในเล่มดูนะครับ ภาษีปี หกแปด เล่มเอกสารครบพร้อมโอน ราคาที่เจ้าของเปิดไว้คือ สี่หมื่นเก้าพันห้าร้อย บาทครับ สนใจเข้าไปต่อรองกันที่หน้ารถครับ จะให้ดีก็ขอวิดีโอคอลตรวจสอบรถเป็นเบื้องต้นแล้วค่อยไปดูรถตัวจริงกันอีกทีหนึ่งครับ ตรวจสอบรถและเอกสารให้ครบถ้วนให้เรียบร้อย ค่อยโอนเงินซื้อขายจ่ายตังกันที่หน้ารถนะครับ คันนี้ดูจากรูปแล้วไม่แน่ใจเพราะมันมองไม่ชัด เลขไมล์เก้าแสนกว่าหรือเปล่าครับ ถ้าเก้าแสนกว่านี่ผมว่าน่าจะเคยเปลี่ยนเครื่องมาหรือเปล่าครับ อันนี้ลองตรวจสอบดูในเล่มดูนะครับ แต่ถ้าใครมีประสบการณ์ใช้งาน TFR ที่บอกว่าอึดถึกทน เคยใช้ถึงประมาณเท่านี้ก็ลองให้ข้อมูลมาดูหน่อยครับ รถ สามสิบห้า ปีนะครับ วิ่ง เก้าแสน ไม่นับว่าเยอะ ถ้าหากว่ามีรถคันเดียวเราใช้กันอยู่เป็นประจำครับ รถอยู่อำเภอเมืองจังหวัดราชบุรีครับ ท่านไหนสนใจมองหาอยู่ก็แวะไปดูครับ ส่วนท่านที่ต้องการข้อมูลใดๆเพิ่มเติมเบอร์โทรของเจ้าของให้ไว้แล้วอยู่ในคลิปนะครับ ติดต่อได้ตามนั้นเลยครับ ผมหาไม้ชมเท่านั้นครับ กระบะ Mitsubishi Strada L สองร้อย รถปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเจ็ด ครับ เป็นตอนเดียวเข้าสวนเข้าไร่ เครื่องดีเซล เกียร์ธรรมดา เครื่องดี เกียร์ดี คัสซีสวย เอกสารครบโอน ภาษีปี หกห้า ต่อได้ ก็น่าจะหมายถึงว่ายังขาดไม่เกิน สาม ปีนะครับ ก็ต้องต่อ สามสี่ ปีครับ ก็ต้องดูที่เล่มอีกทีหนึ่งนะครับ ราคาที่เจ้าของเปิดไว้คือ สามหมื่นเก้าพัน บาท เจ้าของลงรูปไม่เยอะครับ ก็ลองขอวิดีโอคอลตรวจสอบรถเบื้องต้นก่อนที่จะไปดูรถตัวจริงกันนะครับ ไปโอนเงินซื้อขายจ่ายตังกันที่หน้ารถเท่านั้นนะครับ รถคันนี้อยู่จังหวัดหนองบัวลำภู สนใจอยู่ใกล้ก็แวะไปดูครับ ต้องการข้อมูลเพิ่มเติมใดๆ เบอร์โทรของเจ้าของให้ไว้แล้วอยู่ในคลิปครับ กระบะ Toyota Sport Cruiser ครับ เป็น ดี โฟร์ ดี รถปี สองพันสี่ นะครับ คันนี้ เป็น สี่ ประตูตัวเตี้ยครับ เครื่องยนต์ดีเซล เกียร์ธรรมดา รถเดิมๆบางๆ สีดีมาก มีเก็บสีมุมท้าย อันนี้รูปท้ายๆจะมีให้ดูนะครับ เจ้าของชี้ไว้ให้ดูอยู่ ก็ไม่สักเท่าไหร่ครับ ล้อเดิมยางดี เครื่องดี แอร์มีเย็นๆรถสวยมีหลังคาครบแจ้งลงเล่มแล้วเอาไปใช้งานยาวๆ ภาษีปี หกเจ็ด เล่มชุดโอนครบ ถูกกว่าบ้าน ถูกกว่ารถเต็นท์ก็รถจากผมนี่แหละ อันนี้เจ้าของเขียนไว้อย่างนั้นนะครับ แต่เท่าที่เห็นจากรูปกระจกบานหน้านี่แตกมั้งครับร้าว ดังนั้นจะต้องเปลี่ยนกระจกนะครับ เพราะร้าวยาวอยู่ครับ อันนี้ก็ไปต่อรองราคากันดูนะครับ รูปเจ้าของมีไว้ให้ดูอยู่ครับ ชี้ไว้อยู่ ก็ลองดูจากในรูปดูนะครับ ขอวิดีโอคอลตรวจสอบรถเป็นเบื้องต้นกันครับ แล้วค่อยแวะไปดูรถตัวจริงกันอีกทีหนึ่ง ราคาเจ้าของเปิดไว้ที่ เจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท เงินสดเท่านั้นก็ไปต่อรองราคาที่หน้ารถครับ หลังจากที่ดูรถตรวจสอบรถเรียบร้อยแล้ว ก็จะเห็นว่ามีอะไรจะต้องต่อรองกันบ้างนะครับ รถอยู่ราชบุรีครับโอนเงินซื้อขายจ่ายตังกันที่หน้ารถเท่านั้นนะครับ ต้องการข้อมูลเพิ่มเติมใดๆ เบอร์โทรเจ้าของให้ไว้แล้วอยู่ในคลิปครับ กระบะ Mitsubishi Strada รถปี สองพัน ครับ เครื่อง สองจุดแปด เกียร์ธรรมดา รถขับได้ปกติ แอร์เย็น ภายในสะอาด หม้อน้ำมีเนียมภาษีปี หกหก ครับ คันนี้ เริ่มมีเอกสารชุดโอนลอยครบ สภาพตามรูปขายตามสภาพครับ เจ้าของระบุไว้ก็ด้านท้ายครับ ฝากระโปรงท้ายคือจุดยอดนิยมของรถกระบะครับ ก็ตามนั้นครับ ราคาที่เจ้าของเปิดไว้ สี่หมื่นเจ็ดพัน บาทครับ ขอวิดีโอคอลตรวจสอบรถกันเป็นเบื้องต้นก่อนครับ แล้วค่อยแวะไปดูรถตัวจริงกันนะครับรูปภาพเจ้าของลงไว้ไม่เยอะก็ตรวจสอบผ่านวิดีโอคอลนั่นแหละครับ พร้อมกันเล่ม ราคาเปิดไว้ที่ สี่หมื่นเจ็ดพัน บาทครับ ไปต่อรองกันที่หน้ารถนะครับ ดูรถตรวจสอบรถให้เรียบร้อย ค่อยโอนเงินซื้อขายจ่ายตังกันครับ รถอยู่อำเภอสนามชัยเขตจังหวัดฉะเชิงเทราครับ คันนี้ต้องการข้อมูลใดๆเพิ่มเติมติดต่อเจ้าของครับ ผมหาไม้ชมเท่านั้น เบอร์โทรเจ้าของให้ไว้แล้วอยู่ในคลิปครับ มาดูกระบะ Isuzu Dragon Eye สองจุดห้า เอส เอ็กซ์ รถปี สองพันสอง ครับ เป็น สี่ ประตูนะครับ คันนี้เครื่องดีเซล สองจุดห้า เทอร์โบโรงงาน เกียร์ธรรมดา เครื่องดี เกียร์ดี ช่วงล่างดี คัสซีสวยเดิมไม่ผุไม่ดาม สีสันตามสภาพ หน้าเดิมหลังเดิมไม่มีชนหนักไม่มีน้ำท่วม ล้อแม็กเดิมๆสวย ยางดีสี่เส้น ยางอะไหล่อุปกรณ์อยู่ครบ แอร์เย็น ภายในสะอาด กระบะสวยมีคอกสแตนเลสพร้อมใช้งาน คอกสแตนเลสนี่ก็ลองตรวจสอบในเล่มดูนะครับ ว่าลงเล่มหรือยังนะครับ กระจกไฟฟ้าแปลง ระบบไฟฟ้าใช้งานได้ปกติ เครื่องเสียงมีฟัง คันนี้ภาษีปี หกหก นะครับ รถพร้อมใช้เล่มเอกสารพร้อมโอน ราคาคันนี้เจ้าของเปิดไว้ที่ แปดหมื่นแปดพัน บาทครับ สนใจก็ไปต่อรองกันที่หน้ารถครับ ก็ลองขอวิดีโอคอลตรวจสอบรถเป็นเบื้องต้นกันดูก่อนนะครับ ตรวจสอบว่ารถสภาพเป็นยังไง ขอดูเล่มด้วยครับ แต่ขอวิดีโอคอลดูได้ หลังจากนั้นก็แวะไปดูรถตัวจริง ตรวจสอบรถและเอกสารให้ครบถ้วนให้เรียบร้อย ค่อยโอนเงินซื้อขายจ่ายตังค์กันที่หน้ารถนะครับ คันนี้อยู่บางใหญ่นนทบุรีครับ ท่านไหนอยู่ใกล้ก็แวะไปดูครับ ส่วนท่านที่สนใจต้องการข้อมูลใดๆเพิ่มเติม ติดต่อเจ้าของโดยตรงครับ ผมหามาให้ชมเท่านั้น เบอร์โทรเจ้าของให้ไว้แล้วอยู่ในคลิปครับ ช่วงบอกทริค คลิปนี้เรามาดูอัตราสิ้นเปลืองของ Isuzu Dragon Eye สองจุดห้า เอส เอ็กซ์ กันครับ อัตราสิ้นเปลืองในเมืองจะ เจ็ดถึงเก้า กิโลลิตรครับ นอกเมือง สิบเอ็ดถึงสิบสาม กิโลลิตร เฉลี่ยโดยรวมแล้วก็คือ เก้าถึงสิบ กิโลลิตร อันนี้เป็นอัตราสิ้นเปลืองการใช้งานจริงนะครับ แต่ก็ขึ้นอยู่กับสภาพของรถและวิธีการขับขี่ของผู้ขับขี่กันนะครับ ก็เก็บเอาข้อมูลนี้ไปไว้ในการตัดสินใจการเลือกซื้อรถกันดูนะครับ
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งกันด้วยนะครับ และถ้าต้องการให้กำลังใจช่องมากกว่านั้น เพียงกดปุ่มสมาชิกได้ที่ด้านล่างคลิปได้เลยครับ กดยกเลิกได้ตลอดครับ ขอบคุณมากๆนะครับ